The Professional กลับเข้าสู่ The Professional กับเรา สาม คนนะคะ ช่วงนี้ค่ะ ต้องบอกว่าพี่ปลาเตรียมคอนเทนต์สนุกๆ มาฝากคุณผู้ชมกัน
ใช่สนุกมากเพราะว่าล่าสุดเลยเนี่ยเรื่องของเครื่องแต่งกายของนักกีฬาเนี่ยนะเรื่องยูนิฟอร์มเนี่ยมันก็เป็นเรื่องสำคัญนะ
อ่า
ถูก
แม้กระทั่งหนังสือนิตยสาร Forbes เนี่ยเขาก็
อ่ะ
ค่ะ
จัดอันดับเลย
อ่า
ว่าชาติไหนมียูนิฟอร์มที่เก๋ไก๋ stylish มากที่สุด
ว้า
อ่า
อ๋อเหรอ
วเออน่าสนใจน่าสนใจ
ใช่ฮะ อันดับที่หกนะครับก็จะบอกเลยว่าแบรนด์นี้เนี่ยเขาก็เอื้อเฟื้อเสื้อผ้าให้เราใส่
อ่
อ่
จะบอกว่า
า
า
เราใส่เสื้อผ้าที่ออกแบบโดยแบรนด์ Lacoste ครับ
ลาคลอสอ่า
นี่เก๋ไก๋เลยนะคะ
Lacoste เนี่ยเขามีรากฐานจากการออกแบบเสื้อผ้านักกีฬาเทนนิสของประเทศฝรั่งเศส
อยู่แล้วด้วย
อ๋อใช่
อืม
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นก็ทำมาเป็นเสื้อผ้าออกแนวแฟชั่นแต่ก็ยังอิงในเรื่องของสปอร์ตอยู่และ
ค่ะ
อือหือ
เขาก็ออกแบบให้กับนักกีฬาชาวฝรั่งเศสครับ
อืม
นี่นะคะ
และก็จัดอันดับอยู่ในอันดับที่หก
หก
หก
ลอง
อืม
อืม
ตื่นเต้นขึ้นมาเป็นอันดับที่ห้าหน่อยสิ
อ่าอันดับที่ห้าอยู่ในทวีปเอเชียของเรานั่นเองอ่
อ่า อืมเหรอเหรอเ
เอเชีย
า
หรอ
ครับผมไทยสีอะไร
อะไรอ่ะ
เอเชียเหรอ ญี่ปุ่นปะ
No
อะไรอ่ะ
เกาหลีใต
โอ
อ๋
้เอ
อแหมนึกว่า
้ย
อ
คนไทยซะอีก
เกา <laughs> ไม่ก็อยากจะให้คนไทยได้นะจริงๆ
เนี่ย อ้
อีกหน่อย
แล้วอะ
าว
อีกหน่อยคุณอาคมก็ไปทำสิ
เออไปทำให้
กลัวละจวนละจวนละ
อ่านะคะ
อ่า
อ่า
เกาหลีนั่นเอง
เกาหลีใต้สไตล์เขาจะเป็นแบบคล้ายๆเป็นนักกีฬาแบบแนว preppy นิดนึงแต่ก็จะมีความเท่ใส่สีสันเข้าไปอาจจะเป็นเสื้อกางเกงขาวเสื้อแจ็คเก็ตสีน้ำเงินนะครับแต่ว่าที่สำคัญเลยเนี่ย
ค่ะ อืม
เส้นใยของเขาเนี่ยไม่ธรรมดาเขาใช้นวัตกรรมแบบใหม่ซึ่งมีการป้องกันยุงป้องกันไวรัสซิกาได้
อืม
ว้าวอ๋
เอ อ
ใช่ตอนนี้ก็
ฮะ
อ
กำลังระบาดอยู่เหมือนกันนะ
ครับ
ค่ะก็ต้องระวัง
ที่บราซิลก็มีนะ
ใช่
อืม
อ่า
มาดูอันดับสี่กันบ้างค่ะ
อันดับสี่นี่ก็พูดไปมากแล้วแต่ช่วงแรก
อ่าอ่า
ยู เอส เอ
อ่
คืออะไร
สหรัฐอเมริกา
า
คืออะไร
ก็คือออกแบบโดย Polo Ralph Lauren ครับ
อ่านี่พี่ยังว่าต้อง
โอ้โห โดยตรง
ต้องมีโปโลแน่นอนใช่
โดยตรง
โดยตรง
ใช่ใช่
เพราะว่าจะบอกว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่แบบโปรดมากอ่ะชอบแล้วเป็นใส่อยู่ในชีวิตประจำวันอืม
ใช่ อมตะอมตะ
ค่ะ
อมตะคือสวยงามมากก็เป็นแนว
ใช่ใช่ใช่
preppy ของเขานะครับ
อืม
ค่ะ
อันดับต่อไป
อืม
อันดับที่สามอ่ะ
อังกฤษจะมีบ้างไหม
อ่าเดี๋ยวต้องลุ้นครับเดี๋ยวต้องลุ้น
อ่า
ค่ะ
อันดับสามเนี่ยก็คือสวีเดน
อ่า อ๋อเหรอ
อ๋อออกแบบโดย
เอ้ยนี่เซอร์ไพรส์นะสวีเดน
ว่ายน้ำเปล่าชุดว่ายน้ำไม่ใช่
อ๋อชุดทั้งหมดเลยค่ะ
ชุดทั้งหมดเลยเห
ทั้งหมดเลย
ทั้งกีฬา
รออ๋อเขารวมหมดเลยเหรอ
อ่ายูนิฟอร์มของนักกีฬา
โอลิมปิก
อ๋อเหรอ
ทั้งหมด
และพาราลิมปิกด้วยนะจริงๆ
อ่
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
แล้วอ่ะอืม
า
เหรอเออสวีเดนเหรอ
สวีเดนออกแบบโดย
สวีเดนออกแบบโดย เอช แอนด์ เอ็ม ครับ
ว้าวอ๋ออันนี้ก็เซอร์
อ๋อไอซี
ใช่
ไพรส์นะคะ
เออเออเออไม่น่าเชื่อ
ใช่เพราะว่าเอช แอนด์เอ็มก็เป็นเป็นแบรนด์ที่มีต้นกำเนิดมาจากประเทศสวีเดนครับ
อ๋อเหรอ
อ่า เหลืออันดับที่สองโอ้โหตื่น
เหลืออีกสองครับ อ่ะ อ่ะ
อันดับ
อ่ะ
เต้นจริงๆ
ที่สองเนี่ยจะบอกว่า
อังกฤษ
ตามที่พี่พูดใช่เลย
อ่า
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 ใช่เห็นไหม
อังกฤษเนี่ยรู้ไหมว่า
อ่า
ดีไซเนอร์ต้องเป็นคนอังกฤษ
อ่ะเจ้า
แน่นอน
อ่ามีความเป็นอังกฤษสูงนั่นก็คือ Stella McCartney กับ Adidas
โอ้โห
โดยตรง
อ่
แน่น
โดยตรง
า
อนแน่นอนตอนนี้มาแรงมาก
โดยตรง ค่ะ
ครับผม
ที่สุดนะเราเองยังคลั่งไคล้เลย
อาดิดาสไม่มานะตั้งใคร
ครั้งคลายแล้วแล้วเรา
อ่า
มาก
ออกกำลังกายเราต้องใส่แบบ
ใช่ไหม
Adidas by Stella
ค่ะ
ใช่ใช่
McCartney เอ้
อืม
ใช่
ยเขาไม่มีของผู้ชาย <laughs> ลืมไป
<laughs> ก็เราก็ใส่ของผู้หญิงสิจ๊ะ
แต่ว่า เขาใส่ของผู้หญิงไหม
เอาใส่ของผู้
อ่า
คะ
หญิง
ทำไมอ่ะ
อ่า
ก็ได้นะคะไม่ตื่นเต้นเราอยากรู้
เออ อ่า
ตื่นเต้น
อันดับ
อันดับที่
สุด
หนึ
หนึ่ง
่ง
เนอที่หนึ่งเลย
ที่หนึ่งนี่คือแบบเซอร์ไพรส์มากอะเซอร์ไพรส์มากเพราะอะไรรู้ไหมมันเป็นแบรนด์แฟชั่นจ๋ามาก
ตันตันตัน อ่ะ อ่ะ
แล้วก็มาทำเสื้อผ้ากีฬาให้กับนักกีฬา
อ่า
ซึ่งก็คือประเทศแคนาดาครับ
อ่ะ
และ
คือ
ออกแบบโดย D Square
อ๋
โอ้
D Square เออ
ออุ้ยตอนของวัยรุ่นนี่
วัยรุ่นและเก๋ไก๋มาก
วัยรุ่นมากอ่าอ่าอ่า
โอ้โหต้องบอกว่า
ใช่เพราะว่าดีไซเนอร์สองคนเนี่ยนะ
ค่ะ
เขาเป็นชาวแคนาดาครับ แล้วก็แบรนด์นี้คือต้องกำเนิดมาจากแคนาดาเพราะฉะนั้นเขาก็เลยให้สองคนนี้มาออกแบบ
อ่าอ่าอ่า
ออกแบบ
ให้
อ
ให้
และเก๋ไก๋มากเป็นเสื้อแจ็คเก็ตสีแดง
ืมอืม
แล้วก็มีสัญลักษณ์ของชาติแคนาดา
อ่า
ซึ่งก็คือใบเมเปิล
อ่า
ใบใหญ่อยู่ตรงกลางโอ้
อืมโอ้โห
อ่
เก๋ไก๋
เท่
าอ๋อ
มาก
มากๆ
เหรอ
ก็ฝากไว้อีกหน่อย
ฮะ
ครับ
เราอาจจะเข้าชิงก็ได้ต้องขอขอบคุณพี่ปลาคุณาคม
ครับผมแล้ว
ขอบคุณมากครับ
นะคะ
ข้อมูลดีๆจากหนังสือ
Forbes ครับ
ปลอบครับ
อ่านะคะรวมถึงแฟชั่นของเราในวันนี้
ครับจาก
จาก
จาก Lacoste
รู้สึกภูมิใจในที่หกนะ
อ่า
ฮะ
อ่
อ่าที่หกนะ
ได้ไม่แล้ว
า
เก๋ไก๋แบบนี้
ชุดคุณนี่เหมือนเป็นนักกีฬาชาวฝรั่งเศสเลยจริงๆนะ คือแบบเขาใส่กางเกงขาวแล้วแจ็คเก็
แข่งอะไรคะคุณพี่
แข่งอะไรคะ
ตอย่างนี้เลย
แข่งอะไรคะ
แข่งมาเก็บนะ
แข่ง
นั่งนิ่งๆนะ
ครับ
อ่ะสนุกสนานกันแบบนี้กับเราสามคนใน The Professional นะคะเดี๋ยวช่วงนี้เรามีสกู๊ปดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคย
ครับ
ใช่แน่นอน
ไปติดตามกันหน่อยค่ะ
เราอยู่ที่ Virgin Active สาขาใหม่ล่าสุดในประเทศไทย สาขาที่ สี่ สาขาสยาม Discovery Club นะครับบนพื้นที่กว่า ห้าพัน ตารางเมตรตรงนี้ นอกจากจะเป็นคลับที่หรูหราและคลับที่ใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia แล้วนะครับ เราได้นำเอาเทคโนโลยีนวัตกรรมการออกกำลังกายใหม่ๆ มาอยู่ที่นี่นะครับต้องบอกเลยว่าจริงๆ แล้ว Virgin Group เนี่ยเป็นหนึ่งในบริษัทชั้นนำของโลกนะครับ วันนี้เรามีมากกว่า สี่ร้อย บริษัททั่วโลก ไม่ว่าจะเป็น Virgin Airlines นะครับ Virgin Media และอีกหลายร้อยบริษัทมากๆนะครับ ภายใต้การนำของคุณ Richard Branson นะครับ แล้วต้องบอกเลยว่า Virgin Active เนี่ยเป็นหนึ่งในบริษัทที่ดีที่สุดในกลุ่มของ Virgin นะครับ วันนี้เองนะครับใครบอกว่าโอ้ชีวิตวุ่นวายนะครับติดอยู่กับเรื่องของการทำงานบ้างอะไรบ้างนะครับวันนี้มาออกกำลังกายบนลู่วิ่งของเรานะครับบนจักรยานของเรานะครับหรือบน cross ของเราสามารถทำ Skype สามารถทำ video conference พูดคุย chit chat กับเพื่อนได้นะครับหรือแม้กระทั่งแผงปีนหน้าผาจำลองนะครับซึ่งต้องบอกว่าสูงมากนะครับใจกลางกรุงเทพที่นี่เราได้นำเอาแรงบันดาลใจจากภูเขาน้ำแข็งนะครับมาอยู่ที่นี่เช่นเดียวกับสระว่ายน้ำนะครับต้องบอกเลยว่าครั้งแรกนะครับที่เรานำสระว่ายน้ำมาอยู่ใจกลางเมืองที่นี่นะครับสระว่ายน้ำของเราเองนะครับก็ได้มีการออกแบบนะครับภายใต้แนวคิดของการเอาไอซ์เบิร์กนะครับหรือภูเขาน้ำแข็งมาจำลองอยู่ที่นี่นะครับบนพื้นที่ความยาวกว่า ยี่สิบ เมตรนะครับพร้อมกับสปาจากุชชี่จากอิตาลีนะครับให้คุณได้ผ่อนคลายเต็มที่เลยนะครับและที่พลาดไม่ได้นะครับสำหรับคนที่ชอบความแข็งแกร่งนะครับความ tough นะครับที่นี่มีห้อง Altitude Studio ด้วยนะครับซึ่งห้อง Altitude Studio นี้เองนะครับเราได้จำลองเครื่องความกดอากาศให้เหมือนกับการขึ้นภูเขาบนเทือกเขาเอเวอเรสต์นะครับบน base camp หรือต้องบอกว่าบนความสูงเหนือระดับน้ำทะเลกว่า หมื่น feet นะครับทำให้การออกกำลังกายของคุณเนี่ยเข้มข้นมากขึ้นนะครับได้ออกกำลังกายในระยะเวลาที่เท่ากันแต่ได้ผลมากขึ้นยังไม่จบเท่านั้นนะครับลู่วิ่งของเราที่นี่มี รุ่นใหม่ล่าสุดที่เรียกบอกว่าเป็นตัว Skill Mill นะครับเป็นลู่วิ่ง curve นะครับที่ทำให้คุณสามารถวิ่งในระยะเวลาเท่ากันแต่สามารถ burn ได้มากกว่าปกติถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หากว่ามีโอกาสลองแวะขึ้นมาชมอยู่ที่นี่นะครับสยาม Discovery ชั้น ห้า นะครับบนพื้นที่เกือบ ห้าพัน ตารางเมตรตรงนี้นะครับรับรองได้เลยว่าเราจะนำไลฟ์สไตล์ที่ Active มาสู่คุณผู้ชมทุกๆท่านแน่นอนนะครับที่ Virgin Active Fitness Club สยาม Discovery ครับ
คุณผู้ชมเคยเป็นแบบนี้บ้างไหมคะ เวลาที่ช่างผมจากซาลอนเซตทรงผมให้คุณ มองมุมไหนก็สวยถูกใจไปซะหมด แต่ไม่รู้จะดูแลทรงให้สวยได้ในทุกวันได้อย่างไร วันนี้เรามีผู้ช่วยให้คุณได้ค่ะ ที่สำคัญคือทำได้ด้วยตัวคุณเองง่ายๆ และสวยเหมือนทำที่ซาลอนด้วยค่ะ ถ้าอยากมีทรงผมที่สวยและถูกใจแบบนี้ในทุกวัน ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปค่ะ
The Professional.